าสาปิวันทานอบน้อม
อนุโมทนาบุญ เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ บวชเป็นสามเณรี เข้าพิธีปลงผมบวชที่ศรีลังกา ละทางโลกเพื่อปฏิบัติธรรม โดยเธอนั้นเตรียมบวชเป็นสามเณรีในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ ซึ่งเธอนั้นก็จะบวชเป็นระยะเวลากว่า 9 วัน เข้าสู่ทางธรรม ปลงผมบวชเป็นสามเณรีที่ศรีลังกา ที่เกิดจากแรงศรัทธาล้วนๆ นับว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่น่าชื่นชมของนางเอกสาว ที่เคยโลดแล่นอยู่ภายใต้แสงสปอตไลท์มาอย่างยาวนาน และในวันนี้เธอก็ได้เลือกเส้นทางแห่งความสงบ โดยมีแฟนๆ ต่างร่วมอนุโมทนาบุญ และชื่นชมในความตั้งใจที่แท้จริงของเจนนี่ โดยในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางเจนนี่ได้เดินทางไปศรีลังกาเพื่อทำพิธีปลงผม โดยพระสังฆราช และท่านก็ยังได้พระราชทานบาตรและจีวรให้กับเจนนี่ เป็นตัวแทนของสามเณรีทุกท่านในการบรรพชาที่ประเทศไทย โดยที่เจนนี่ก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้มาทำพิธีปวารณาขอบวชเป็นสามเณรีปลงผมยังบริเวณนี้ ซึ่งก็ยังเป็นสถานที่เดียวกันกับที่พระนางอนุราปลงผมด้วยเช่นกัน โดยมีพระสามเณรีจากประเทศไทยและศรีลังกาเป็นสักขีพยานในพิธี แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจอย่างแรงกล้าในการละวางทางโลกเพื่อเข้าสู่เส้นทางแห่งธรรมะอย่างแท้จริงของเจนนี่ เพื่อความสงบสุขจากภายใน ทางนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยถึงสาเหตุของการบวชครั้งนี้ของเจนนี่ โดยเธอนั้นก็ได้เผยว่าครั้งนี้สิ่งที่เจนนี่ตั้งใจจะบวชจริงๆ เพราะว่าการบวชของเธอในครั้งนี้ มันไม่ได้เกิดมาจากความทุกข์หรือความเสียใจ หากแต่จะเกิดจากความสุขล้วนๆ บางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงบวช เพราะว่าชีวิตมันมีความสุขอยู่แล้ว เจนก็เลยอยากบวช ไม่ใช่ว่ามีทุกข์แล้วอยากจะหนีทุกข์ เจนนี่มีทุกอย่างในชีวิตแล้ว วันนี้มันก็คือความสุขที่สมบูรณ์จริงๆ เจนก็เลยเลือกที่อยากจะบวช เจนอยากจะทำอะไรให้กับโลกนี้ไม่มากก็น้อย จากใจคนที่ไม่อาจจะเข้าใจอะไรบางอย่าง เราก็อาจจะทำให้เขาเข้าใจได้ โดยกว่าจะตัดสินใจบวชได้นั้นก็ต้องใช้เวลามาก เพราะจริงๆ แล้วเจนนี่เธอพร้อมบวชมาตลอด ถ้าไม่ติดว่าต้องดูแลลูกสาวอย่างน้องโนล่า ซึ่งจุดโฟกัสของเจนวันนี้นั่นก็คือลูกเท่านั้น โนล่าคือความสุขคือทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เจนนี่รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรมีความหมายไปกว่าลูกแล้ว ซึ่งหากใครที่ได้ติดตามเจนนี่ก็จะรับรู้ได้เลยว่าเธอเป็นสายมูตัวแม่ ซึ่งสาวเจนนี่ก็มีความเลื่อมใสในองค์พญานาคอย่างมาก เห็นได้จากที่เธอนั้นทุ่มทุนกว่า 100 ล้าน จากน้ำพักน้ำแรงในการทำงาน เพื่อทุบบ้านหลังเก่าสร้างเป็นบ้านหลังใหม่ของขวัญให้กับตัวเอง และก็ยังสร้างความฮือฮากับรูปปั้นองค์พญานาคสีขาวขนาดใหญ่ ซึ่งก็อยู่ภายใต้บ้านใหม่ราคา 100 กว่าล้านของเจ้าตัว แถมเวลาที่รำถวายพญานาคก็สวยสง่างามมากๆทีเดียว ด้วยความตั้งใจจริง ท่วงท่าในการร่ายรำ inner ที่ส่งออกมาทั้งสายตา ซึ่งทุกคนที่ได้เห็นท่าร่ายรำต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยสง่างามมากเลยจริงๆ
สาปิวัน
เรียกได้ว่าเจนนี่เธอเป็นสายบุญมานานแล้ว เน้นทำจริงมากกว่าโชว์ เพราะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นสิ่งที่เจนนี่ทำสม่ำเสมอ โดยจุดเปลี่ยนที่ทำให้เข้าสู่ทางธรรมนั่นก็คือจุดแห่งความสุข ต้องบอกก่อนว่าปกติเจนนี่เธอไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ โดยความที่เป็นฝรั่งเติบโตที่เมืองนอก ถ้าอะไรก็ตามในชีวิตนี้ถ้าไม่เจอกับตัวไม่เห็นกับตา จนบังเอิญได้เจอกับตัวเอง
ต้องบอกกันเลยว่าปกติไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยฝรั่งมากแบบเจนนี่เทียนมากอะไรเงี้ยเราก็จะแบบถ้าอะไรก็ตามในชีวิตถ้าไม่เจอกับตัวไม่เห็นกับตาไม่ได้ยินหรือไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองจะไม่มองอะไรพวกนี้เลย
และการตัดสินใจหันหน้าเข้าสู่ทางธรรม เตรียมโกนบวชสามเณรีที่ศรีลังกา เพื่อถือศีลถอนคำสัญญาในอดีตชาติ ซึ่งก็มีเหล่าดาราคนดังและแฟนๆ ต่างเข้าไปร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก